สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลอัปเดตอัปเดตฟุตบอล by จันตองนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นำมาอัปเดต วิธีการเข้าไปดูศึกแดงเดือด ที่ประเทศไทยนะครับ ที่ราชมังคลา ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นะครับ มาดูวิธีการเข้าไปดูฟรีได้ที่ไหนนะครับ ก็คือที่แอปของ AIS Play นะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปได้ดาวน์โหลดแอป AIS Play นะครับ ใครใช้ Android ก็ Play Store นะครับ iOS ก็ App Store นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาแอปที่มันเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยของผมหน้าจอก็เป็นอยู่มุมขวาตรงนี้นะครับ แล้วเราคลิกเข้าไปเลยนะครับในแอป มันก็จะขึ้นเนี่ยฮะ ตรงตอนนี้เป็น The Match Bangkok Century Cup 2022 ครับวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็คราวนี้เนี่ยฮะมันมีมุมอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ขีด 3 ขีดเนี่ยฮะ กดล็อกอินเข้าไปเลยไอ้กดเข้าไปเลยนะฮะ กดจุ่มขีด 3 ขีดนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปสู่เมนูล็อกอินนะครับ มุมซ้ายเหมือนกันเนี่ยฮะ ก็กดเข้าไปอีกทีนะฮะล็อกอิน มันก็จะดาวน์โหลดนิดนึงนะครับ แล้วก็มันก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินเลยนะครับ ก็คือ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดรับ OTP มันก็จะส่งมาทางข้อความโทรศัพท์เรา แล้วก็ใส่ OTP แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่หน้าของแอป AIS Play แล้วก็ดูได้เลยนะครับ คลิกดูได้เลยตรงหน้า The Match ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถ่ายเนาะ ก็คือเราสามารถที่จะดูได้ในช่วงเวลา ก็คือตั้งแต่ 19:30 น.เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าบอลเตะ 20 นาฬิกานะครับ โดยไม่รวมกับคอนเสิร์ตช่วงเปิดสนามของแจ็คสันหวังนะครับ แจ็คสันหวังนี่ก็จะเริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับ 19 นาฬิกาก็นักฟุตบอลทั้งสองทีมก็จะลงวอร์มสู่สนาม แล้วก็เริ่มแข่งขันในเวลา 20 นาฬิกาเราก็จะดูในแอป AIS Play ฟรีได้ตั้งแต่ 19:30 น.จนจบเกมนะครับ ครับผมและนี่ก็คือวิธีการเข้าไปดูศึกแดงเดือดฟรีนะครับสำหรับ แดงเดือดที่มาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานที่ประเทศไทยในวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนแอดก็ไม่มีบุญวาสนาที่จะได้ไปมา เพราะว่าติดเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็เลยไม่สามารถไปได้นะครับ เสียดายนิดนึงนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่แล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ